ครับผมเก่งครับผมวรชัยวงศ์เจริญครับสำหรับประวัติการศึกษาก็คือ ระดับมัธยมเนี่ยผมก็เรียนที่โรงเรียนพิโลกพิทยาคมโรงเรียนชาย ในระดับปริญญาตรีเนี่ยผมเรียนที่คณะสังคมศาสตร์เอกประวัติศาสตร์ครับผมแล้วก็ในระดับปริญญาโทเนี่ยผมก็เรียนบริหารธุรกิจ เอ็ม บี เอ วิจัยก็จะเป็นวิจัยเกี่ยวกับในเรื่องของ Marketing แล้วก็ในเรื่องสถานะการศึกษาปัจจุบันก็คือเป็นนิสิตระดับปริญญาเอกครับผมในคณะบริหารธุรกิจครับผมแล้วก็วิจัยก็ยังคงเป็นในเรื่องของ Marketing เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบครับผม สำหรับในเรื่องการทำงานนะครับผมการทำงานของผมตอนนี้เนี่ยผมทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลอยู่แล้วก็เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของเป็น Marketing Consult นะครับผมซึ่งในในบริษัทของตัวเองเนี่ยบริษัท ซี ดับเบิลยู ของตัวเองเนี่ยผมเนี่ยจะรับหน้าที่ดูแลในส่วนของ Marketing แล้วก็เป็นคนจัดการในเรื่องของ เอช อาร์ ในเรื่องการจัดสรรกำลังพลนะครับผม ในสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจะมีจะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่มีคำถามเข้ามาปรึกษาเราในหลายๆเรื่องในหลายๆในในหลายประเด็นแล้วผมก็มองว่าในเรื่องของประสบการณ์ทำงานของผมรวมไปถึง สิ่งที่ผมเคยบทเรียนที่ผมเคยทำมาตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนแล้วผมก็เลยตั้งใจที่จะมาทำเป็น channel เป็นช่วงรายการในการแชร์ประสบการณ์ของผมอ่าเผื่อมันจะไปเป็นประโยชน์กับใครแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนหมู่มากได้นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยทัศนคติส่วนตัวเนี่ยมีมีความเชื่อมีความฝันอยู่อย่างหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยเป้าหมายเนี่ยในชีวิตเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจที่อยากจะเป็นตำนาน ตั้งใจที่อยากจะ ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์กับคนอ่ะอ่าโดยที่เหมือนว่าวันหนึ่งที่เราจากไปหรือว่าเราตายไปอย่างเงี้ยคนจะได้ไม่ลืมเราแล้วก็คนข้างหลังเราเนี่ย เผื่อว่าเขาจะได้มาช่วยเหลือคนข้างหลังเราด้วยนะครับในอนาคตอ่าถ้าเราช่วยเหลือเขาก่อน ทีนี้จะมีในหลายๆประเด็นที่ มีคนถามเข้ามาเริ่มจากประเด็นที่หนึ่ง มีเพื่อนผมถามเข้ามาว่า ในการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยมันยากไหม มันจะต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในการเริ่มทำธุรกิจต่างๆแล้วควรจะเริ่มจากตรงไหนซึ่งโอเคจากประสบการณ์ของเก่งเนี่ยจากที่เก่งเคยทำมาทำงานมาเนี่ย การเริ่มต้นทำธุรกิจเลยสิ่งแรกคุณจะต้อง รู้ก่อนว่าคุณเนี่ยมีความสามารถอะไรผมใช้คำว่าความสามารถเลยนะต้องใช้ความสามารถของคุณรวมไปถึง passion ของคุณอ่าเพราะว่าไอ้เจ้าความสามารถของคุณกับ passion ของคุณเนี่ยจะทำให้คุณสามารถทำงานของคุณออกมาได้ดี นอกจากนี้แล้วเนี่ยนอกจากความสามารถกับในเรื่องของ skill ในเรื่องของ passion ต่างๆที่คุณจะต้องมีแล้วอ่ะสิ่งที่คุณจะต้องรู้อีกเรื่องนึงคือ gap gap ของลูกค้าของคุณที่คุณสามารถเข้าไปตอบโจทย์ให้เขาได้หรือเข้าไปช่วยเหลือเขาได้อ่า อย่างเช่นในเคสของเพื่อนผมท่านหนึ่งเนี่ยผมขออนุญาตยกเคสเขามาเป็น case study เพราะว่ามันค่อนข้างน่าสนใจเพื่อนผมทำงานประจำอยู่เพื่อนผมทำงานประจำอยู่เป็นเป็นข้าราชการอ่าทำงานประจำอยู่แล้วก็ได้เงินเดือนในระดับหนึ่งได้เงินเดือนอยู่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณสักหมื่นปลายๆสองหมื่น กับภาระหนี้สินที่เขามีอยู่เนี่ยเขามีหนี้สินประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดรายรับของเขาอ่าเขาก็เลยโทรมาปรึกษากับผมว่า เฮ้ยเก่ง เราอยากทำธุรกิจว่าการที่เราออกจากงานประจำของเรามาทำธุรกิจเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเติบโตขึ้นไหมหรือว่าจะทำให้เราสามารถจัดสรรกับชีวิตเราได้ดีขึ้นไหม โอเคในเคสแรกเนี่ยเก่งก็ลองถามเขาดูว่าตอนนี้คุณมีรายรับเท่าไหร่ คุณมีหนี้สินเท่าไหร่ และการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยคุณควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนโอเคแล้วก็ให้คำแนะนำเข้าไปว่าอย่างแรกเลยก็คือให้คุณไปดูในเรื่องของรายรับก่อนว่ารายรับเนี่ยมันมาจากไหนแล้วมันมีความยั่งยืนไหมมันมีความแน่นอนไหมแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้มาคำนวณกับตัวหนี้สินของเขาซึ่งเขาบอกว่าหนี้สินของเขาเนี่ย มีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีหนี้สินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนรายได้ประมาณรายได้ประจำบวกกับรายได้พิเศษที่เขาขายของเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทกับหนี้สิน หมื่น บาทอะผมว่ามันสูงเกินไปทีนี้โครงสร้างหนี้สินเขามีอะไรบ้าง เราจะพูดถึงโครงสร้างหนี้สินก่อนโครงสร้างหนี้สินเนี่ยของเพื่อนผมเนี่ยจะมีในเรื่องของส่งแบงก์ ส่งแบงก์เกิดจากอะไรเกิดจากว่าการกู้ธนาคารแล้วก็เอาไปลงทุนอ่าตอนนี้จะเป็นหนี้ส่วนบุคคลอันที่สองก็จะเป็นหนี้ในส่วนของอ่าค่ากู้จุกจิกจิปาถะต่างๆรวมไปถึงค่าบัตรเครดิตค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโครงสร้างหนี้เนี่ยผมไปเล็งเห็นว่า ตัวหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดเนี่ยมันเป็นหนี้ในส่วนของโครงสร้างโครงสร้างหนี้ของสินเชื่อส่วนบุคคลซึ่ง วิธีการแก้ปัญหาจะทำยังไงถ้าเราไม่สามารถหารายได้เพิ่มอันนี้เราจะไม่คุยเรื่องหารายได้เพิ่มนะเราจะคุยเฉพาะเรื่องหนี้ก่อนนะ ผมว่าสิ่งที่เราควรจะทำที่สุดเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นหนี้สินเชื่อกับธนาคารเนี่ยมันมีวิธีการจัดการได้ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าปีปีนึงเนี่ยคุณจะต้องเสียหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลประมาณรู้สึกเพื่อนผมจะบอกมาประมาณแปดหรือเก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ยจริงๆผมว่าในเคสเนี้ย เดินหน้าไปหาแบงค์ เดินไปคุยกับแบงค์เดินหน้าไปหาแบงค์เลยไปถามแบงค์ว่ามันพอจะมี solution อะไรจัดการให้ผมได้บ้างบางทีมันอาจจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้เพราะว่าจาก case study ที่จากเคสผมเนี่ยที่ผมเคยเคยผ่านมาจากประสบการณ์การทำงานของผมนะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของธุรกิจเราที่ที่ประสบปัญหาในเรื่องของโครงสร้างหนี้เพราะว่ารายรับของเราเนี่ยค่าเงินของธุรกิจขยะเนี่ยมันน้อยลงแต่โครงสร้างหนี้เรามันยังตึงเท่าเดิมมันก็ทำให้เกิดปัญหาสิ่งที่เราทำในตอนนั้นเนี่ยก็คือเรา ทางทางทางครอบครัวเราเนี่ยก็ได้ยกโทรศัพท์โทรไปหา ผู้จัดการผู้จัดการที่ที่เราไว้วางใจเขาในธนาคารเขาตอนแรกเนี่ยเราอยู่กับแบงค์แบงค์หนึ่งแล้วเราก็ย้ายเราทำการรีไฟแนนซ์ย้ายธนาคารมาใหม่เราโทรปรึกษาเขาแล้วว่าเอ้ยในโครงสร้างหนี้ของผมแบบเนี้ย ธนาคารแรกเนี่ยธนาคารเก่าของเราเนี่ยสามารถจัดการอะไรให้เราได้บ้างสามารถช่วยเหลืออะไรผมได้บ้าง เขาก็จะบอกมาในเรื่องของการรีไฟแนนซ์ปรับโครงสร้างหนี้แต่อัตราดอกเบี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเอาอัตราดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยมันมาถัวดูว่าโอเคผมเนี่ยครอบครัวผมเป็นหนี้กับแบงค์เนี้ยประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ล้านเนี่ย ยอดส่งมันเท่านี้ยอดดอกเบี้ยมันเท่านี้ พอเราถามแบงก์นี้เสร็จปุ๊บให้เรายกหูไปหาธนาคารอีกสัก สองสาม ธนาคารเพื่อทำการเปรียบเทียบดอกเบี้ยทำการเปรียบเทียบแคมเปญต่างๆจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ เราได้มาณณเหตุการณ์ตอนนั้นนะก็คือเราได้ธนาคารธนาคารหนึ่งเขาเสนอในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในเรื่องโครงสร้างหนี้ระยะเวลาการส่งต่างๆรวมถึงในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอ้ยตกลงปรงใจว่างั้นเราทำการรีไฟแนนซ์ไปกู้ธนาคารที่สองเพื่อเอามากลบยอดหนี้ธนาคารที่หนึ่งเพื่อทำให้โครงสร้างหนี้ของ ของเราเนี่ยมันส่งถูกลงดอกเบี้ยดีขึ้นผมว่าในการกู้แบงก์กู้ธนาคารเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยอ่ะไม่ใช่เขาจะปล่อยให้เราหรือไม่ปล่อยให้เราแต่ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก่อนที่จะทำการกู้ก่อนที่จะทำการไม่ว่าจะเป็นกู้สินเชื่อส่วนบุคคลกู้ เอส เอ็ม อี หรือ โอ ดี อะไรก็ตามแต่ผมว่าสิ่งที่เราจะต้องมองก็คือในเรื่องของดอกเบี้ย เพราะดอกเบี้ยจะเป็นตัวชี้ขาดบางทีโอเคยอดส่งเราส่งได้นะเราส่งได้เราส่งต่อเดือนเราสามารถส่งแบงค์ได้แต่ เวลาที่เราส่งไปอะต้นมันเท่าไหร่ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ถ้าดอกเบี้ยมันสูงมากเกินไปเนี่ยแน่นอนคุณส่งไปเนี่ยทบเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดสุดท้ายแล้วก็เหมือนเราหาเงินมาแล้วก็ทำให้แบงก์อะในเคสนี้กลับมาของเพื่อนผมผมก็แนะนำให้เขาเนี่ยไป ทำการปรับในเรื่องของโครงสร้างหนี้ไปลองโทรไปปรึกษากับธนาคารเดิมก่อนว่ามันมี solution ช่วยแก้ไขปัญหาได้ไหมหรือถ้าเกิดธนาคารแรกเนี่ยเขาไม่สามารถช่วยเหลือได้ลองโทรไปปรึกษากับอีกหลายๆธนาคารเชื่อผมเถอะว่าในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสถาสถาบันการเงินนะสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดมั่นคงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเนี่ย ผมบอกเลยว่าอย่าอย่าไปยุ่งกับในโครงสร้างหนี้ของนอกระบบโครงสร้างหนี้ที่อยู่ในระบบเนี่ยที่มันมีในเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนยอมเอ่อเป็นคนรองรับค้ำประกันให้เขาจะมีการดูแลในส่วนของผู้ผู้บริโภคหรือว่าผู้กู้อย่างเราด้วยมันจะมีในเรื่องของอัตราการช่วยเหลือต่างๆแล้วก็เวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันยังมีมันยังมีความแน่นอนมีความมั่นคงมีความยั่งยืนใช่อีกอย่างเนี่ย ธนาคารจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้ผมพูดจากใจนะถ้าเกิดว่าเราส่งแล้วเราลำบากอะไรเงี้ยเราสามารถเดินหน้ากลับไปหาเจ้าหนี้ของเราได้ก็คือแบงค์ได้นะเพราะว่าเขาก็จะมีการทำในเรื่องของ solution แก้ปัญหามาให้กับเราทำให้เราเนี่ยรอดในเรื่องของโครงสร้างหนี้อ่ะ พอในฝั่งหนี้สินเนี่ยถ้าเกิดเรามีการลด ลดในเรื่องของโครงสร้างหนี้ของเราได้ทำให้ยอดส่งต่อเดือนเนี่ยมันถูกลงเนี่ยผมพูดเลยว่าจากยอดหนี้สมมติว่าเงินเดือน สองหมื่น หนี้จากหมื่นนึง สามารถทำยังไงได้บ้างไหมเพราะว่ามันส่งยอดหนี้ประมาณปีสองปีเนี่ยแน่นอนว่าไอ้ตัวยอดส่งมัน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 ต้องสามารถทำให้มันต่ำลงมาได้ สมมุติว่าจากหมื่นนึงเราทำให้มันเหลือสัก แปดพัน บาทอ่าทีนี้หนี้สินพอไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดพอเอามากบใช้ดูอย่างเงี้ยชีวิตเราก็จะมีความคล่องขึ้นสบายขึ้น ทีนี้มาถึงในประเด็นของที่เขาถามมาว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยมันยากไหมมันต้องเจอกับอะไรบ้างโอเค ในเรื่องการทำธุรกิจการทำสตาร์ทอัพเนี่ย อันนี้ผมยอมรับนะว่าตัวตัวผมเองเนี่ยก็ก็ทำธุรกิจมาค่อนข้างหลายตัวจากชีวิตที่ผ่านมาเคยทำทั้ง ธุรกิจของที่บ้านเกี่ยวกับรับซื้อขยะรีไซเคิลเคยทำธุรกิจตัวเองเกี่ยวกับในเรื่องของสื่อเคยทำเอเจนซี่เคยทำในเรื่องของเป็น business consult เคยทำร้านอาหารกลางคืนเราก็ค่อนข้างเคยทำมาหลายๆธุรกิจซึ่งก็ยอมรับว่ามันก็ไม่ได้ success ในในในทุกๆธุรกิจแต่ว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยมันก็ให้บทเรียนกับเรามาว่าในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งจะ start up ทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากแค่ passion กับ skill แต่มันต้องไปดู gap gap ของลูกค้าด้วยเพราะมันจะต้องเริ่มการเริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องเริ่มคู่กันมันจะต้องเริ่มในส่วนของ skill ที่คุณมี passion ที่คุณมีว่าคุณชอบมันไหมแล้วก็ไปดูในส่วนของลูกค้าของคุณว่าลูกค้าของคุณนะเขาเป็นใครแล้วลูกค้าของคุณน่ะ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของคุณเนี่ยมันตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่คุณอยากจะขายไหมถ้าเกิดคุณบอกว่า ฉันอยากจะทำ ฉันอยากจะทำขนมปังขาย อยากจะขายให้กับใครก็ได้ที่ชอบกินขนมปังถ้าเกิดเราเริ่มต้นแบบนี้ยังไงคุณก็ตาย เพราะว่าแล้วคนชอบขนมปังอ่ะเขาคือใครเหรอคุณสามารถ เจาะลึกไปได้ไหมว่าเขาเป็นใครคุณสามารถระบุได้ไหมว่าเขาเป็นใคร แต่ถ้าเกิดคุณระบุไปเลยว่าฉันต้องการจะทำผลิตภัณฑ์ขนมปังเป็นขนมปังเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่รักสุขภาพ กลุ่ม target ของฉันก็คือกลุ่มที่ใช้บริการพวกฟิตเนสอยู่หรือเป็นคนที่ใช้บริการร้านอาหารคลีนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณสามารถระบุได้ขนาดนั้นอ่ะผมว่าคุณทำเลยเพราะว่าสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยมันจะไปตอบโจทย์ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการทำธุรกิจก็จะประกอบไปด้วย skill skill ที่คุณจะต้องมีซึ่ง skill เนี่ยมันสามารถศึกษาเพิ่มได้แต่ passion ในการทำมันคุณมีหรือเปล่าแล้วก็ในเรื่อง gap gap ของลูกค้าว่า gap ของลูกค้าคุณเนี่ยธุรกิจหรือบริการของคุณมันสามารถไปตอบโจทย์เขาได้ไหม แล้วจากนั้นก็เอาทุกอย่างเนี่ยมาประมวลผลเข้าด้วยกันแล้วก็ในการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยผมจะบอกว่าพยายามมองโลกในแง่ร้ายเข้าไว้พยายามคิดเข้าไว้เสมอว่ามันจะขายไม่ได้มันจะผลิตไม่สำเร็จมันจะต้องติดขัดกับอะไรต่างๆนานาพยายามคิดมองโลกในแง่ร้ายเข้าไว้แล้วก็หาแนวทางในการแก้ปัญหากับมันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถเขียนแผนออกมาได้ผมเนี่ยรู้สึกว่าในการทำธุรกิจเนี่ยโมเดลที่เขาจะนิยมใช้กันบ่อยๆเลยนะจะมีอยู่ประมาณสองโมเดลก็คือจะเป็นการเขียน Canvas กับการเขียน SWOT การเขียน Canvas ก็คือการเขียนองค์ประกอบของโครงสร้างธุรกิจคุณก่อนว่า ว่ามันมีอะไรบ้างมีใคร support คุณบ้างโอกาสอุปสรรคต่างๆ partner ต่างๆส่วน SWOT ก็คือการเปรียบเทียบจุดดีจุดแข็งของธุรกิจคุณเพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วธุรกิจคุณสามารถเริ่มต้นได้ไหม แต่ถ้าเกิดคุณเขียนทุกอย่างวางแผนทุกอย่างครบแล้วแล้วคุณบอกว่ามันทำได้มันแก้ไขปัญหาได้ก็จบสตาร์ทได้เลย